เปล่งเสียงแห่งความจงรัก ประสานใจถวายภักดี สถาบันในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย เทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา ในมหาคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติครั้งยิ่งใหญ่
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นปีมหามงคลที่มีวาระแห่งการเฉลิมฉลองเวียนมาบรรจบกันถึงสี่วาระ กล่าวคือ เป็นปีเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วยังเป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาอีกด้วย รัฐบาลจึงถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งถวายเป็นพระราชกุศล อาทิ การสัมมนาประมุขหรือผู้นำพุทธศาสนานานาชาติ โดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่จำนวน เก้า องค์ ฉลองพุทธชยันตี และถวายเป็นพระราชกุศล ปฏิบัติธรรมเจริญพระพุทธมนต์ นิทรรศการทางพระพุทธศาสนา เทศมหาชาติ แห่พระบรมสารีริกธาตุ ณ ท้องสนามหลวง และศาสนกิจร่วมกับองค์กรพุทธอื่นๆ งานฉลองพุทธชยันตี ณ พุทธมณฑล และส่วนภูมิภาคโดยคณะสงฆ์ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมกันจัดกิจกรรมปฏิบัติบูชา ด้วยโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ด้วยการน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลของพระพุทธเจ้า และน้อมนำหลักธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้และตรัสสั่งสอนมาเป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้ธำรงอยู่คู่ประเทศไทยตราบนานเท่านาน พุทธศาสนิกชน ยึดมั่นองค์ศาสดา รู้สติ ฝึกสมาธิ เกิดปัญญา ร่วมปฏิบัติเป็นพุทธบูชา รัฐ ราษฎร์ ร่วมใจ ถวายเป็นพระราชกุศล
ขอเชิญนมัสการพระบรมสารีริกธาตุหลวง ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
จัดโดย ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์
เนื่องในงานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ในเทศกาลวิสาขบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดสกลนคร ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมปฏิบัติธรรม นุ่งขาว ห่มขาว ทำบุญตักบาตร เวียนเทียน ฟังการแสดงธรรม ชมแห่โคมบัวบูชา การประกวดธุงโบราณ และการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และวัดป่าสุทธาวาส รวมทั้งปฏิบัติธรรม ณ วัดทุกแห่งใกล้บ้านท่าน
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพุทธชยันตีครบ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญร่วมงานวิสาขบูชาพุทธบารมี สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ชมนิทรรศการตามรอยบาทพระศาสดา ย้อนรอยธรรมจากชมพูทวีปสู่แดนสุวรรณภูมิ อิ่มบุญจากธรรมบรรยาย ห้า พฤษภาคม ถึง สิบ มิถุนายน ที่เดอะมอลล์นครราชสีมา